สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรีกาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ค่ะ อยู่ตำบลพังตุอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงนะคะ ด้านหน้าของที่ดินค่ะ ติดถนนลาดยาง 2 เลนในหมู่บ้านเลย มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะ ภายในที่ดินนะคะ ก็ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่เลย ด้านข้างนะคะ เพื่อนบ้านก็เป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกันค่ะ แนวเขตของที่ดินนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่นี่ค่ะรั้วลวดหนามที่ดินชี้อยู่นะคะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน ด้านหน้าเสาไฟฟ้าพร้อม น้ำประปาพร้อมเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าถนนสาธารณะกว้างอยู่ที่ประมาณ 7-8 เมตรได้เลย รถสวนกันได้สบายเลยนะคะ ภายในที่ดินก็ปลูกต้นไม้ หลากหลายชนิดไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศภายในที่ดินนะคะ ประตูรั้วทางเข้ามีให้พร้อมเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างของที่ดินนะคะ หน้ากว้างติดถนนลาดยางเส้นนี้อยู่ที่ 35 เมตรทางทิศเหนือค่ะ มิเตอร์น้ำพร้อมนะคะ นี่ค่ะ หลักเขตหลักหมุดมีครบทั้ง 4 จุดเลยค่ะ ภายในที่ดินนะคะ นี่ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่เลย มีทั้งกล้วยหอมทองนะคะ กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ สลับกับพวกต้นสักนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ก็พืชผักสวนครัวเต็มพื้นที่เหมือนกัน แก้วมังกรนะคะ มะเดื่อฝรั่งมะนาว ต้นกล้วยนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากๆ ที่ดินเราถมไว้ให้แล้ว เสมอถนนลาดยางเลยค่ะ เนื้อที่ 2 ไร่นะคะ ราคาขายยกแปลงค่ะ อยู่ที่ 1,400,000 บาท เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้สามารถนำบ้านน็อกดาวน์เข้ามาลงได้เลยนะคะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย จะสร้างบ้านสวนบ้านพักตากอากาศก็ได้ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ในที่ดินนะคะ ก็ติด ทุกต้นแล้วนะคะ บางต้นก็เก็บผลไว้ทานได้เลยค่ะ ส่วนบ่อน้ำนะคะ ขนาดอยู่ที่ 20 คูณ 10 เมตร ความลึกอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็ขุดร่องสวนไว้แล้ว ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านน่ารักกันทุกคนเลย ฝากฝังช่วยกันดูแลพื้นที่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากๆ ท่านใดที่ชอบที่ดิน ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวนะคะ ไว้แบบนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวัน ส่วนด้านหลังของที่ดินนะคะ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาด้วย นี่ค่ะศาลานะคะ เราก็แถมไปให้กับที่ดินเลย มีทั้งสองหลังนะคะ แล้วก็พร้อมห้องน้ำค่ะ นี่ค่ะ สามารถมาเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศนะคะ ห่างจากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ เข้ามายังที่ดินเรานะคะ ก็เพียง 98 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นศาลานั่งเล่น นั่งพักผ่อนได้เลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศมองเห็นวิวเขา วิวโล่งกว้างเลยนะคะ เงียบสงบเลยค่ะ จากถนนสายหลักนะคะ หมายเลข 3210 ก็ห่างจากที่ดินเราเพียง 500 เมตรเท่านั้น ปากทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็มีร้านสะดวกซื้อร้านค้าร้านอาหารของชาวบ้านค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ที่เราสร้างเอาไว้ค่ะ เหมาะมากๆที่จะมาเป็นบ้านสวนช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อเก็บไว้พักผ่อนหลังเกษียณก็ได้ ไม่ต้องปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เราปลูกไว้ให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆต้นไม้เยอะร่มรื่นมากๆเลยนะคะ บ่อน้ำค่ะตรงนี้ก็สามารถกักเก็บน้ำนะคะ มีน้ำไว้รดน้ำต้นไม้ น้ำใช้ตลอดทั้งปีเลย นี่ค่ะ ด้านข้างก็ปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะคะ มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มีปลูกพวกต้นมะเดื่อฝรั่งมะนาว พืชผักสวนครัวด้วยนะคะ มะยงชิดก็มีค่ะ มีมะม่วงเบาด้วย แล้วก็มะม่วงมันขุนศรีก็มีนะคะ นี่มะพร้าวน้ำหอม บางต้นเก็บผลได้เลย พืชผักสวนครัวนี่เราแทบไม่ต้องเสียเงินซื้อทำอาหารเลยนะคะ เราสามารถเก็บภายในแปลงที่ดินเราได้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นต้นมะนาวนะคะ พร้อมเก็บลูกได้เลยค่ะ นี่ลูกมะนาวขนาดใหญ่เลยนะคะ ดินดีเลย สามารถเป็นบ้านสวนได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็มีร่องน้ำตรงนี้นะคะ นี่ที่ดีมชี้อยู่ สามารถนำน้ำไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้ ส่วนนี้ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลาดุกขนาดเล็กนะคะ ที่เราเอาไว้เลี้ยงปลาดุกค่ะ ส่วนด้านหลังก็ปลูกพวกมะนาวนะคะ แล้วก็พวกมะพร้าว พวกต้นกล้วยไว้เต็มพื้นที่ด้านหลังเลย แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะคะ ไว้สร้างบ้านก็ได้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับดีมได้เลยค่ะ ติดต่อ 087 006 0727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะค่ะ หรือในเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีได้เลย นี่ค่ะ ด้านหลังก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้ว มองเห็นทิวภูเขาด้วย ตรงนี้เราก็ขุดร่องสวนไว้รอบที่ดินเลยนะคะ ต้นกล้วยบางต้นก็เก็บผลผลิตไว้ทานได้เลยค่ะ หรือว่าจากที่ดินเรานะคะ จากทางหลวงพิเศษหมายเลข 81 ด่านท่าม่วงค่ะ สามารถมาจากบางบัวทองได้เลยนะคะ ก็ห่างจากที่ดินค่ะอยู่ที่ 35.5 กิโลเมตรค่ะ หรือว่าจากสนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลกอล์ฟคลับกาญจนบุรีนะคะ ก็อยู่ปากทางที่ดินเราเองห่างจากที่ดินเพียง 3 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ แนวเขตด้านหลังของที่ดินนะคะ ก็กว้างอยู่ที่ 33 เมตรทางทิศใต้ค่ะ นี่ค่ะ เราวางระบบน้ำมีก๊อกน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าจะเอาน้ำประปารดน้ำต้นไม้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราติดตั้งก๊อกน้ำไว้เต็มพื้นที่เลย ล้อมรอบพื้นที่เลยค่ะก๊อกน้ำ ส่วนนี้ตรงนี้ก็เป็น พวกแก้วมังกรนะคะ มะม่วงเบา นี่ค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่เลย แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ มาเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศได้เลยค่ะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้าน ที่ดินเราถมไว้ให้เต็มพื้นที่ในเนื้อที่ 2 ไร่เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าจากที่ดินค่ะไปยังเทศบาลหนองตากยานะคะ ตลาดนัดนะคะ อยู่ที่ 8 กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าจากปั๊มน้ำมันปตท.ร้านกาแฟอเมซอน เซเว่นอีเลฟเว่น ก็ห่างจากที่ดินประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ บ่อน้ำ ต้นไม้ ปลูกไว้เต็มพื้นที่เลย ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ค่ะ อยู่ตำบลพังตุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ขายยกแปลงนะคะ อยู่ที่ 1,400,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย เป็นโฉนด นส4จ.ครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง สามารถสวนกันได้ การเดินทางสะดวกสบายเลย ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินเราอยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะ ด้านหน้าประตูรั้วทุกอย่างพร้อม นี่ค่ะ มีติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ภายในแปลงที่ดินด้วยนะคะ ถนนลาดยาง 2 เลน รถสวนกันได้สบายเลย สาธารณูปโภคพร้อม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ สนใจติดต่อ 0870060727 ได้เลย นี่ค่ะ ตลอดเส้นทางก็มีบ้านของชาวบ้าน มีไฟทางส่องสว่างเข้ามายังที่ดินตลอดเส้นทางเลยค่ะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินโซนจังหวัดราชบุรีอยู่หรือว่าจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ